สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็น Seven Knights นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการตีบอสวัวกันนะครับ ก็บอสวัวต้องบอกว่าเป็นบอสที่สำคัญมากๆ เพราะมันทำให้เรามีอุปกรณ์สวมใส่มาเล่นในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ และถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกม Seven Knights Re:BIRTH อยู่แล้วก็ไปเติมกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน YADA Game Center นะครับ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ผมเติมไปเยอะมากๆแล้วนะครับ ก็ไปจัดกันได้กันนะครับ ตอนเติมก็ฝากบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็บอสวัวเนาะ ก็เป็นบอสตัวแรกที่ทุกคนควรมาฟาร์มนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันต้องบอกว่าอุปกรณ์เซตของบอสวัวเนี่ยมันใช้งานค่อนข้างง่ายใส่กับตัวอะไรได้หลากหลายนะครับ แบบเป็นเซตบล็อกเซตป้องกันเซตคีนะครับ ก็เราสามารถดูกลยุทธ์ได้ด้วยว่าเขาแนะนำทีมอะไรบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้ว่าควรมีตัวอะไรบ้างในทีมเนาะ ก็หลักๆแล้วนะครับ เราต้องมีตัวที่คุ้มกันการการเป็นหินนะครับ เพราะว่า บอสวัวเนี่ย มีท่าทุบหินที่ทำให้ทีมของเราติดหินด้วย ซึ่งเราต้องการตัวพวกนั้นมากันนะครับ ซึ่งตอนนี้ในเกมก็มีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือแบ็กโรดกับเดซี่ เอ่อแบ็กโรดเนี่ยเราสามารถทำได้เลย เพราะงั้นในตู้ที่เป็น wishlist เนี่ย ก็แนะนำว่าให้ใส่แบ็กโรดกันมาด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เติมหาเดซี่นะ หรือว่าถ้าคุณไม่ได้เติมเปิดตู้จนคุณได้เดซี่มาก็ต้องใช้แบ็กโรดไปก่อนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือคุ้มกันเลือดไหล คือต้องบอกว่าบอสวัวเนี่ยมันมันมีสองสถานะเนาะ ก็คือเป็นหินกับเลือดไหลนะครับ ก็คารอนเป็นตัวที่เอามากันเลือดไหลนะ แล้วก็ตัวขจัด buff ก็เป็นคู่นี้อยู่แล้วนะครับ ที่เอาไว้แก้ buff เนาะ แก้ debuff แล้วก็ dealer ที่แนะนำก็จะเป็นสนิปเปอร์กับเอสปาด้านะครับ ตัวของสนิปเปอร์เนี่ยสามารถใช้ได้ แต่ผมมองว่าถ้าจะผ่านวัวสิบสนิปเปอร์คุณต้องของแน่นระดับหนึ่งนะครับ และ C ต้องสูงด้วยต้อง C หกบวกของแน่นๆอ่ะ แล้วก็ตัวอื่นต้องของแน่นเหมือนกันนะครับ ถึงจะผ่านไหวเนาะ ก็เราเข้ามาดูกันก่อนเลยนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับบอสวัวสิบเนี่ยสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยคือต้องเจาะรูอุปกรณ์ของตัวละครสองตัวนะครับ คือหนึ่งก็คือตัว carry ของเรา ก็คือตัวอย่างเอสปาด้าเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ใส่สี่ชิ้นนะครับ ไม่งั้น damage เราจะไม่พอ เอ่อสิ่งที่สำคัญมากๆในการทำ stat ของเอสปาด้าก็คืออัตรา cri นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย cri ควรจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าอันนี้ผม ผมทำได้แค่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมันต้องใช้เวลาฟาร์มนะครับ แต่แค่ ห้าสิบเอ็ด ตรงนี้ก็ผ่านได้แล้วนะ แค่ว่าอะ cri ต้อง ห้าสิบเอ็ด เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำที่ควรทำได้นะครับ แล้วก็ตัวของเอสปาด้าเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้อัพ skill เลยนะ ไม่ได้อัพ skill แล้วก็เป็น ซี ศูนย์ นะครับ เรียกว่ามีตัวเดียวจบเลยนะครับ เนี่ย skill ไม่ได้อัพเลยนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ควรต้องเจาะรูก็คือตัวของเดซี่หรือว่าจะเป็นแบ็กโรดก็ตามนะครับ จะเล่นตัวไหนก็ตามต้องเจาะรูนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีเดซี่แล้วคุณใช้เป็นแบ็กโรดอะ ตัวของตัว item ของเอสปาด้าเนี่ยจะต้องเน้นที่ damage เพิ่มขึ้นอีก ต้องเน้นที่ damage บวกกับ cri นะครับ อย่างนี้พลังโจมตีผมแค่ สองพันสี่ร้อย เอง แต่ว่าผมได้ความแรงเพิ่มขึ้นจาก skill ของเดซี่ด้วยนะครับ เพราะว่า skill ของเดซี่เนี่ยมันจะ buff เพื่อนได้ด้วย มันจะสามารถ buff พลังโจมตีเวทให้เพื่อนได้นะครับ กับ skill ของเดซี่เนาะ เพราะงั้นผมเลยสามารถทำเอสปาด้าให้แบบเน้นเน้นไปที่เลือดด้วย แล้วก็เน้นไปที่คีนิดหน่อยนะครับ ก็คือคีมันไม่ถึงหรอก แต่ความเสียหายคีก็ค่อนข้างเยอะนะครับอ๋อแล้วก็เลือดควรต้องทำไปด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นบางครั้งมันยืนไม่ไหวนะครับ ก็ผมทำเลือดไว้ เจ็ดพัน เลยนะครับ ส่วนถามว่าแล้วทำไมเดซี่มันถึงต้อง เจาะรูด้วยล่ะ เพราะอะไรทำไมเดซี่ถึงต้องเจาะรูนะครับ เพราะว่าเดซี่เนี่ยเป็นตัวสำคัญมากๆ ที่เอาไว้เคลียร์ลูกตอนที่วัวมันเรียกลูกมาเนาะ อย่างตอนที่แบ็กโรดเอ่อความความสำคัญมันคืออย่างเดียวกับแบ็กโรดคือนอกจากมันกันสถานะหินแล้ว มันยังเอาไว้เคลียร์ลูกด้วยนะครับ เพราะว่า skill ของเดซี่เนี่ยมันสามารถเคลียร์ลูกได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ ต้องบอกว่าเราเราจะใช้การยิงจากเอสปาด้าเนี่ยสองครั้ง แล้ววัวจะเรียกลูกมาครั้งแรกและครั้งที่สองนะครับ ซึ่งไอ้ครั้งที่สองนี่แหละ ตัวของแบ็กโรดหรือเดซี่เนี่ยต้องห้ามตาย ถ้าตายปุ๊บมันจะมีเป้าเพิ่มทำให้เอสปาด้ายิงยิงบอสไม่ได้เอสปาด้าจะไปยิงลูกแทนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือบิสกิตนะครับ แต่ว่าบิสกิตเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยผมผ่านตั้งแต่ผมยังไม่ได้เจาะรูนี้นะ แค่แบบรูนี้ผมไป ผมไปซัดบอสตัวอื่นมาผมก็เลยต้องเจาะเพิ่มนะครับ ก็ตัวของบิสกิตเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าอัพ skill แล้วลง skill นี้ก็จะดีมากขึ้น แต่ว่าไม่ไม่ต้องอัพก็ผ่านได้เหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้ผมอัพมาเพราะว่าผมเอาไปผ่านบอสไฮด้าเนาะ ก็ไม่ต้องมีก็ได้ไม่ต้องอัพ skill เลยก็ได้ ขอแค่มีบิสกิตใส่ของเน้นอึดๆไปนะครับ จริงๆแล้วบิสกิตเนี่ยมีหน้าที่แค่ลงมาแล้วกด buff skill นี้เท่านั้นนะครับ แค่นี้เลยขอขอต้องการ buff skill นี้นะครับ แล้วก็มีตัวของ ลีน่านะครับ แล้วก็ตัวของคารอนที่เราใส่มาเพื่อกันสถานะนะครับ บวกกับเสริม heal เล็กน้อยนั่นแหละนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ ส่วนวิธีการตั้ง skill ผมจะตั้งแบบนี้นะครับ ก็คือมาถึงเปิดด้วยเดซี่หรือแบ็กโรดก่อนเลยนะครับ เพื่อเคลียร์ลูกเนาะ แล้วก็ตัวของบิสกิต buff มานะครับ แล้วก็เอสปาด้า skill สามตรงนี้ก่อนเอ่อ skill ที่สามนะครับ แล้วก็เป็นยิง skill สี่นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยมา heal ต่อ อ่ะ ตัว skill ของเอสปาด้าเนี่ยถามว่าทำไมเราต้องใช้ skill ไอ้นี่ก่อนด้วยนะครับทำไมต้องใช้ skill นี้ก่อน skill ยิงเนาะ ก็ skill เนี้ย มัน มันทำความเสียหายก่อน แล้วก็มันใส่มันจะติดเวทเบาบางคือติด debuff ใส่บอสด้วยนะครับ บอสจะโดน damage แรงขึ้น อีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราค่อยมายิง skill นี้ปิด อ่ะมันจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะ อ่าตัวเต็มอีก อ่ะ เข้าไปดูนะครับ อ่ะมาถึงบอสวัวจะเรียกลูกออกมานะครับมาแล้วลูก แล้วก็แบ็คโรสหรือเดซี่เนี่ยจะเป็นคนคอยจัดการไอ้ลูกพวกนี้นะครับอย่างนี้ก็ไปเลย ระเบิดบึ้มอ่า เสร็จแล้ว มันจะเลือดไหลต่อแต่ว่าเราไม่ต้องกลัวเลือดไหลเลยเพราะเรามีตัวกันเลือดไหลอยู่นะครับ แล้วก็ buff ไปบิสกิตจะ buff ให้นะครับ เสร็จแล้วจะถึงเวลาที่เอสปาด้าจะไปยิงละ อ่ะเป็นหิน อย่างเงี้ยถ้าเกิดเอสปาด้าหรือว่าหรือหรือหรือว่าตัวของเดซี่ผมทำเลือดมันน้อยเกินไปเนี่ยเลือดมันจะหายไปเยอะมากนะครับแล้วไปทุบอีกทีมันจะตายไปเลยแต่เงี้ยผมทำเลือดมาค่อนข้างเยอะทั้งคู่นะ
ในนามของเทพเจ้า กำจัดปีศาจให้หมดสิ้น
ยิงอ่าห้าแสนเจ็ด
ยา
เนี่ยแล้วก็เราเราเราก็รอวน skill อีกทีหนึ่งแค่นั้นเองนะครับก็ฮิวฮิวหนีไปก่อน
หายใจธรรมชาติ
อ่าฮิวฟื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็รอ cooldown ของ skill ของเอสปาด้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งแค่นี้เอง ซึ่งระหว่างที่เราต้องรอ cooldown นี่แหละที่บอสจะเรียกลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พลังแห่งธรรมชาติ
อ่ะฮิวขึ้นมาเลือดเลือดกลับมาเต็มละ แล้วก็ skill ของ skill ของเดซี่หรือแบ็คโรสมันจะวนกลับมาพอดีตอนที่บอสเรียกลูก อ่ะบอสเรียกลูกแล้วนะครับ แล้วตัวของเดซี่ใช้ skill ต่อเคลียร์ลูก แล้ว skill ของเอสปาด้าจะวนกลับมาพอดีนะครับ อ่ะวนกลับมาละ
จงกลับไปในที่ของแกซะ
แล้วก็ยิง แล้วก็รอยิงอีกทีหนึ่งปิดเกมนะครับ เนี่ยมันจะยิงประมาณสองทีนะครับ แต่ถ้าของคุณแน่นมากๆเนี่ยเอสปาด้าจะยิงทีเดียวตายได้เลยนะ แต่ของต้องแน่นมาก รวมถึงซีต้องสูงนะครับ เอสปาด้าจะยิงละ buff ก่อน มันจะวนกลับมาที่ buff ของบิสกิตนะครับ อ่าไม่ต้องยิง skill ด้วยยิงธรรมดาพอนะครับ
จงเงียบและฟังเสียงจากธรรมชาติ
อ่า มันก็จะเป็นการวน skill ประมาณนี้นะครับ ในการผ่านบอสวัว ซึ่งที่ที่ผมเล่นอันนี้คือชั้นสิบนะครับ ถ้าเป็นชั้นที่ต่ำกว่านี้มันก็จะง่ายกว่านี้ด้วยนะครับ คือหลักๆแล้วเนี่ยอันอ๋ออันนี้เผื่อใครไม่รู้ด้วยนะครับ ก็คือ เอ่อการที่มัน drop ของหกดาวเนี่ย มันจะเริ่ม drop ตอนที่ชั้นเจ็ดนะครับ แต่ว่าชั้นเจ็ดเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ drop ที่ค่อนข้างต่ำประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งยิ่งชั้นคุณสูงขึ้นมันจะยิ่งมีโอกาส drop หกดาวมากขึ้นนะครับ โดยที่ได้ผมแนะนำเนี่ยถ้า ถ้าของเรายังไม่แน่นพอยังฟาร์มชั้นสิบไม่ไหวเนี่ยก็แนะนำว่าให้เปิด auto ชั้นเก้าไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าชั้นเก้าเนี่ยก็โอกาส drop หกดาวเยอะอยู่ เท่าที่ผมลองมาก็ผมกดชั้นเก้า ยี่สิบครั้งเนี่ยก็ drop หกดาวมาแบบสิบบวกนะ ประมาณแบบ สิบสี่ถึงสิบห้า ครั้งได้เลยนะครับ มันมันโอกาส drop ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะงั้นก็ถ้าไม่ไหวก็ฟาร์มชั้นเก้าไปก่อน ชั้นสิบค่อยมา ค่อยมาผ่านทีหลังก็ได้ตอนที่เราได้ของ หก ดาวมาบวกเยอะๆแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการผ่านบอสวัวเนาะก็หลักๆแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับ key คือเอสปาดากับเดซี่หรือแบ็กโรดต้องรอดให้ได้นะครับคือตัวอื่นจริงๆไม่เป็นไรนะคือบิสกิตตายก็ได้เมื่อกี้เพราะว่าบิสกิตเนี่ยขอแค่ buff ครั้งแรกก็พอแล้วนะครับแล้วก็ที่ที่เหลือให้เอสปาดากับเอ่อเอสปาดากับเดซี่คอยจัดการเอานะครับก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับถ้ามีอะไรสอบถามก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะมานั่งตอบให้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ